สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ของเฮาทาง Facebook เนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ไปไล่งัวกัน งัวไทบ้านนี่แหละเขาบ่ทันได้เลี้ยงเนาะ มันสิมากินกล้าเฮา พูดอยู่บ่ ไป เดี๋ยว สิไปไล่งัวออกจากตะกร้าก่อนเนี่ยมันสิมากินตะกร้าเฮา เพราะว่าเขาบ่ทันได้เลี้ยงพุ่นละคนดำหลายๆพุ่นละเขาจังสิเลี้ยงเนาะไปเดี๋ยวสิพาไปไล่งัวออกจากตะกร้าปะ ว้าย พูน ตะกร้าอยู่พูน ตะกร้าเฮาก็อยู่พูนอันนี้ตะกร้าเอื้อย นี่งัวเขา มันสิไปกินตะกร้าอยู่หั่น เขายังบ่ทันได้เลี้ยงเนาะ เฮ้ยเมื่อย เขายังปล่อยอยู่พี่น้อง พุ่นละคนดำหลายๆพุ่นละ เพราะว่าตอนนี้ บ่ทันได้มีน้ำเนาะคนก็บ่ทันได้ดำนา หลาย งัวเขาก็เลยบ่ทันได้เลี้ยงเนาะ พุ่นละเขาดำหลายๆพุ่นละเขาจังสิได้เลี้ยงงัว ไป เอาไปไล่งัวกัน โย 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 ว้า มากระบอกพี่น้อง ไม่ไม่ไม่ พี่ต้นมัน อุ้ยบักดกดกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หลังจากที่ ไล่งัว ออกจากตะกร้าเนาะมันจะไปกินตะกร้า เฮากะสิไปลกกาต่อ อยู่พุ่น บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปลง YouTube ให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิหาโอกาสเฮ็ดคลิปลง YouTube ให้พี่น้องและ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะเพราะว่าตั้งแต่มาแต่ไทยตั้งแต่ออกจากกักตัวจากโควิดกะ บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวให้ เอฟ ซี หรือว่าให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่ามาก็ลกกะพี่น้องเพื่อสิดำนาเนาะ ก็เลยบ่มีเวลาถ่ายวิดีโอเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะอ่ะเอาเป็นว่าว่างๆเฮาสิเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ